สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับท่านที่เป็นกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของดวงตานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ช่วงนี้เราใช้สายตาค่อนข้างมากถูกต้องไหมคะไม่ว่าจะเป็นการดูเขาเรียกว่าอะไรเล่นไลน์เล่น Facebook หรือว่าดู เขาเรียกว่าYouTube Channel ต่างๆเนี่ยทุกคนก็ อย่างดิฉันเองเนี่ยนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยวันหนึ่งนี่ก็จะประมาณ4-5 ชั่วโมงก็ว่าได้นะคะว่าชอบมากเลยค่ะทำทุกอย่างเนี่ยนะคะและยิ่งให้ stay at home เนี่ยก็ยิ่งใช้ สายตาใช้ดวงตาค่อนข้างเยอะจริงๆแต่ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าส่งแสงสีฟ้าหรือว่าคลื่นเนี่ยนะคะซึ่งเป็นอนุมูลอิสระกับการรับภาพของดวงตานะคะอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดวงตามากเลยเพราะว่าใช้สายตาเยอะเลยทีเดียวอย่างแว่นตาที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นตัดแสงสีฟ้านะคะหลายคนอาการเป็นอย่างไรบ้างก็จะเป็นการเมื่อยล้าของดวงตาเนี่ยนะคะก็จะมีอาการคล้ายๆกับว่า ปวดเมื่อยตรงหัวคิ้วแล้วก็ตาพร่าหรือเป็นวุ้นดำๆลอยไปลอยมาอยู่นะคะแล้วก็ยังไม่พอนะคะบางทีมันจะเป็นแป๊บๆเหมือนกับฟ้าแลบนะคะบางคนเนี่ยเป็นถึงขั้นที่แบบมองภาพอะไรเนี่ยไม่ชัดเลยอะค่ะหายไปเป็นท่อนๆเลยก็เป็นได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นอาการมากนะคะดวงตาถูกการรับภาพของดวงตาประสาทตาเนี่ยนะคะถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระมากเนี่ยก็จะพบว่าบางคนก็อาจถึงขั้นมืดบอดได้นะคะส่วนการรักษาก็ไม่ได้ง่ายนะคะการรักษาเนี่ยมันไม่ทราบว่าจะเป็นผ่าตัดเป็นอะไรเนี่ยยังไม่เคยนะคะดังนั้นเองเนี่ย ก็จะเสาะหาตัวที่เสริมสุขภาพนะคะก็ไปพบของบริษัทฟาร์มาเน็กเนี่ยค่ะบริษัทฟาร์มาเน็กเนี่ยนะคะเป็นบริษัทที่ผลิตไม่ได้ผลิตยานะคะผลิตภัณฑ์เขาจะผลิตผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพนะคะ ทุกต่างที่จำเป็นหรือสำคัญของร่างกายนะคะก็จะใช้หลักการที่แบบว่าใช้อาหารเป็นยานั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เสริมสุขภาพดวงตาของเขาเนี่ยจะมี ตัวที่เขาเรียกว่า iFormula นะคะ iFormula เนี่ยก็จะเป็นพวกเสริมพวกลูทีนซีแซนทีนที่มาเขาเรียกว่า specific หรือเฉพาะเจาะจงเลยนะคะในการดูแลเรื่องของ การต้านอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายระบบการรับภาพของดวงตาแต่ว่าดิฉันมองว่าตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ วันนี้โชคดีมากๆเลยที่ได้ guest speaker ท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นเภสัชกรนะคะเภสัชกรหญิงผานิชเต็มพิทักษ์อดีตท่านเป็นเภสัชกร ในห้องยาของโรงพยาบาลพระมงกุฎปัจจุบันแล้วก็ท่านก็ผันตัวมาทำธุรกิจส่วนตัวนะเป็นเจ้าของร้านยานะคะแต่ว่าพอท่านมารู้จักกับบริษัทฟาร์มาเน็กท่านก็รู้สึกชื่นชอบกับการที่ใช้อาหารเป็นยามากกว่าใช้ยาเป็นอาหารนะคะแล้วก็ท่านก็ใช้อยู่ประจำนะคะ iFormula ตัวนี้ดิฉันเองนะคะในอดีตยังไม่ได้นำเข้าในประเทศไทยเราก็สั่งมาจากอเมริกาเพราะว่าบอกอย่างที่เรียนตรงๆแล้วนะดิฉันใช้สายตาเยอะนะคะด้วยวัยที่ลูกหลานจะเป็นหมอเป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ยมันก็ใช้ยามันมายาวนานวันนี้นะคะเภสัชกรหญิงผานิชเต็มพิทักษ์จะมาบอกคุณสมบัติว่า iFormula เนี่ยช่วยอะไรเราได้บ้างแล้วทำไมเราควรทานก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะพบกับเภสัชกรหญิงผานิชเต็มพิทักษ์ได้เลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันเภสัชกรหญิงผานิชเต็มพิทักษ์นะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสขออนุญาตมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องและดูแลสายตาของเรานะคะ ของบริษัทของ Pharmanex ที่ชื่อว่า iFormula นะคะ iFormula เนี่ยเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องและดูแลสายตาเรา ด้วยการที่ให้สารอาหารที่สำคัญต่อการทำงานของดวงตาของเรานะคะiFormula เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากดอกแมริโกลหรือดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นดอกดาวเรืองที่เป็นสายพันธุ์เฉพาะที่ปลูกจากธรรมชาตินะคะ ปราศจากสารเคมีและที่สำคัญคือวิธีการสกัดที่เป็นวิธีการสกัดเฉพาะค่ะ iFormula เนี่ยจะประกอบไปด้วยสารสำคัญอันทรงพลังที่ชื่อว่าลูทีนและซีเซนทีนนะคะ ในปริมาณที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพทางคลินิกเพื่อช่วยปกป้องและดูแลสายตาที่ทำงานหนักนะคะ ลูทีนและซีเซนทีนเนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่สำคัญที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยดูแลจอประสาทตาแล้วก็ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงที่เป็นอันตรายได้จริงนะคะ ลูทีนและซีเซนทีนใน iFormula ของเราของ Pharmanex นี้นะคะ จะประกอบไปด้วยลูทีน 10 มิลลิกรัมต่อวันแล้วซีแซนทีน 2 มิลลิกรัม นอกจากนั้นแล้วยังมีเรียกว่ามีกลุ่มวิตามินและเกลือแร่ที่สำคัญที่ช่วยส่งเสริมและปกป้องสุขภาพของสายตาด้วยนะคะ นั่นก็คือวิตามินซี วิตามินอี ซิงค์ copper หรือทองแดง แล้วก็ซีลีเนียม ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมในการดูแลสายตาของลูทีนและซีแซนทีนเฉพาะนะคะ ลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยเรียกว่าเป็นแคโรทีนอยด์เรียกว่าเป็น powerful carotenoid ที่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างเองได้นะคะ ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น ซึ่งความจริงก็คืออาหารส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ให้แคโรทีนอยด์ในปริมาณที่เหมาะสมที่จะปกป้องดวงตาเรานะคะ ก็น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา มันมีประโยชน์อย่างมากแต่เราได้รับจากธรรมชาติได้ไม่พอและประโยชน์ของคาโรทีนอยด์เนี่ยสำคัญมากนะคะในการที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะทำหน้าที่เรียกว่าทำหน้าที่สำคัญในการฟอร์มตัวเป็นเม็ดสีค่ะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมระหว่างด้านหน้าของเรตินาหรือจอประสาทตาแล้วก็เซลล์รับแสงเพื่อปกป้องเรตินาและเซลล์รับแสงนั่นเองโดยเฉพาะลูทีนและซีแซนทีนนะคะจะเรียกว่าจะสะสมอยู่ในเรตินาหรือจอประสาทตาของเราและตรงจุดกลางตรงจุดกึ่งกลางของเรตินานั่นคือส่วนที่เรียกว่าแมคูลานะคะที่มีหน้าที่ช่วยให้การมองเห็นที่ชัดเจนนะคะถ้าลูทีนและซีแซนทีนมีปริมาณในดวงตาไม่เหมาะสมหรือน้อยเกินไปก็จะส่งผลถึงให้การมองเห็นของดวงตาของเราเนี่ยไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยเป็นสารสำคัญที่เหมาะที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพสูงในการที่จะปกป้องตาเราจากการเสียหายจากอนุมูลอิสระได้นะคะ โดยจากธรรมชาติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่นะคะจะไม่ได้รับลูทีนและซีแซนทีนที่มากพอเพียงพอจากอาหารจากธรรมชาติโดยปกติแล้วเนี่ย พบว่าจากการศึกษาวิจัยนะคะพบว่าจะบริโภคลูทีนและซีแซนทีนเพียงแค่1ถึงและ2 1ถึง2มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นนะคะแต่ใน iFormula เนี่ยจะได้ถึง12มิลลิกรัมต่อวันเดียวนะคะจากธรรมชาติเนี่ยเราจะพบมากในลูทีนและซีแซนทีนจะพบมากในผักใบเขียวค่ะพวกเคล ผักโขมบรอกโคลีคะน้าข้าวโพดแต่แน่นอนต้องทานในปริมาณที่มากพอนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างต้องใช้ปริมาณถึง8ถ้วยของข้าวโพดหรือ6ถ้วยของบรอกโคลีและ4ถ้วยของผักโขมสดนะคะแต่ใน iFormula เนี่ยจะใช้เพียงแค่2แคปซูลเท่านั้นจะได้ลูทีนและซีแซนทีนมากถึง12มิลลิกรัมนะคะไม่ต้องไปทานในปริมาณที่มากขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีหรือข้าวโพดนะคะงั้นสารอาหารลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสารสำคัญที่จะมี ต่อสุขภาพของและการทำงานของดวงตา สำคัญยังไงคะจะช่วยกรองแสงที่เข้าตาค่ะโดยช่วยบล็อกแสงสีฟ้านะคะจะบล็อกแสงสีฟ้าหรือ blue light จริงๆไม่ว่าจะเป็นแสงจากสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันในเรียกว่าทั้งวันเลยนะคะหรือไม่ก็เป็นแสงจากทีวีหรือแสง LED ต่างๆจริงๆแล้วแสงสีฟ้าเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ visible light spectrum หรือเป็นแสงที่เรามองเห็นได้นะคะแต่ว่ามันเป็นแสงที่มีพลังงานและมีคลื่นความถี่สูงซึ่งสามารถที่จะทำลายดวงตาได้ถ้าดวงตาเราเผชิญกับแสงสีฟ้ามากเกินไป แต่แน่นอนค่ะลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยสามารถกรองแสงสีฟ้าลงได้ถึง 40% ค่ะก่อนที่แสงจะตกถึงจอประสาทตาเพราะฉะนั้นเนี่ยลูทีนและซีเซนทีนถึงสำคัญมากนะคะต่อสายตาเรานอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังช่วยดูแลดวงตาจากการใช้สายตาที่หนักนะคะความเมื่อยล้าดวงจากความเมื่อยล้าและความเมื่อยล้าของดวงตานะคะนอกจากนั้นยังช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นต้อกระจกในคนสูงอายุได้นะคะ นอกจากนั้นยังลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมหรือเรียกย่อๆว่า AMD นะคะโรค AMD ทุกคนคงผ่านหูผ่านตามาบ้างนะคะโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ เพราะว่าลูทีนและซีเซนทีนเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถกำจัดอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายประสิทธิภาพการทำงานของจอประสาทตาและแมคคูลาได้นะคะเนื่องจากดวงตาเราเนี่ยไม่สามารถผลิตลูทีนและซีเซนทีนได้เองจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปนะคะถ้าเราไม่เติมลูทีนและซีเซนทีนเข้าไปใหม่เนี่ยก็จะทำให้ลูทีนและซีเซนทีนในเรตินาและแมคคูลาเนี่ยลดลงก็จะส่งผลถึงการมองเห็นของดวงตาได้อย่างมากเลยทีเดียวแน่นอนจากการศึกษานะคะพบว่าผู้ที่มีลูทีนและซีเซนทีนในจอประสาทตาหรือเรตินาสูงเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ถึง 43% เลยทีเดียวนะคะ แน่นอนอยู่แล้วตัว iFormula ของ Pharmanex เราเนี่ย ผลิตได้มีงานวิจัย support นะคะจากการศึกษาวิจัยของสถาบันดวงตาแห่งชาตินะคะมีการทดลองทางคลินิกครั้งสำคัญที่เรียกว่า Age Related Eye Disease Study หรือเรียกย่อๆว่า AREDS 1 และ 2 ซึ่งเขาได้รับรองนะคะสูตรที่มีส่วนประกอบของลูทีนและซีเซนทีนในปริมาณที่มีประสิทธิภาพทางคลินิกนั่นคือลูทีน 10 มิลลิกรัมและซีเซนทีน 2 มิลลิกรัมว่าใช้ได้จริงในการชะลอความเสื่อมของดวงตาและปลอดภัยที่จะใช้ในการปกป้องสายตานะคะ แน่นอนอยู่แล้ว Pharmanex ของเราผลิต iFormula และผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยมาตรฐานที่เรียกว่า 6S คือมาตรฐานที่เหมือนยาเราคัดเลือกไม่ว่าจะเป็น สารตั้งต้นเรียกว่าเพาะปลูกจากดาวเรืองสารสกัดจากดอกดาวเรืองที่คัดเลือกสายพันธุ์ที่เฉพาะแล้วก็วิธีการสกัดที่เพาะและที่สำคัญ มีการพิสูจน์ว่าปลอดภัยผ่านการพิสูจน์ปราศจากสารเคมีสารปนเปื้อนและมีการผ่านการทดสอบว่ามีการเรียกว่า สามารถใช้ได้จริงในการปกป้องสายตาเรานะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะด้วยมาตรฐาน 6S นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถเพิ่มเรียกว่าค่าคาโรทีนอยด์ในร่างกายโดยสามารถวัดได้จากเครื่อง Biophotonic Scanner ซึ่งเราสามารถจะวัดได้ว่าหลังจากที่ทาน iFormula ของเราแล้วเนี่ยค่าคาโรทีนอยด์เนี่ยหรือว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไรมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่แน่นอนอยู่แล้วขนาดและวิธีรับประทานของ iFormula ที่แนะนำนะคะรับประทานเพียงแค่วันละ2แคปซูลต่อวันเท่านั้นนะคะอย่างน้อยต้องต่อเนื่องอย่างน้อย3เดือนขึ้นไปค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถ ดูแลสุขภาพของ สายตาร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นเรียกว่าเป็นวิตามินและเกลือแร่รวมที่สำคัญในที่นี้เนี่ยขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Life Pack นะคะเพราะว่า Life Pack เนี่ยเป็นสารอาหารที่ครบถ้วนหลากหลายและสมดุลประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงมีวิตามินและเกลือแร่มากกว่า32ชนิดนะคะมีแคโรทีนอยด์สูงที่สามารถจะใช้ปกป้องพื้นฐานของร่างกายได้นอกจากนั้นยังใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่แนะนำนั่นก็คือโอเมก้า3ค่ะเพราะโอเมก้า3เนี่ยสามารถที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของดวงตาลดการอักเสบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ยังส่งเสริมการทำงานของจอรับภาพในดวงตาได้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถดูแลสุขภาพตาร่วมกับ iFormula ได้ก็สำหรับคนที่ห่วงใย สุขภาพสายตานะคะและคนที่ใช้สายตามากๆก็ขอแนะนำ iFormula ของ Pharmanex ค่ะก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้และน่าเรียกว่า น่าใช้มากจริงๆค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะเภสัชกรหญิงผานิชเต็มพิทักษ์ค่ะก็ จากฟาร์มาเน็กนะคะท่านก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่เหมาะสม มาแนะนำให้พวกเราเสมอใช่ไหมคะชีวิตก็ดำรงชีวิตก็ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ การเสริมสุขภาพที่เราเลือกเหมาะสมก็จะช่วยให้เราได้สารอาหารที่มีความสำคัญต่ออวัยวะต่างๆของเราได้ด้วยสำหรับเที่ยวหน้าก็ถือว่าในโอกาสหน้านะคะหวังว่าคุณเภสัชกรหญิงผานิต เต็มพิทักษ์คงมีโอกาสมาแนะนำผลิตภัณฑ์ supplement ของฟาร์มาเน็กตัวอื่นที่ ดีๆให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ